วันนี้นะครับ ผมมีเหตุการณ์ของลุงขับรถบัสส่งพนักงาน มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังครับ โดยลุงแกเป็นคนขับรถบัสส่งพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง อยู่ที่อมตะนครจังหวัดชลบุรี และแกจะวิ่งตอนเช้ากับตอนเลิกงาน และวิ่งอีกทีตอนรับส่งพนักงานเลิกโอทีก็จะเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่ม โดยลุงแกก็ได้เล่าให้ฟังว่า มีพนักงานเข้าออกประจำ แกก็จะจำหน้าไม่ค่อยได้ แต่แกจะอาศัยจำชุดทำงานเอานะครับ ส่วนคนที่จำได้ก็จะเป็นพนักงานเก่า ที่ขึ้นกับแกเป็นประจำ จนรู้จักและสนิทกันนะครับ และจุดรับส่งพนักงานนั้น ก็จะจอดตามจุดที่ตกลงกับพนักงานไว้ทุกวัน โดยถ้ามาช้า แกก็จะจอดรอแค่ห้านาที ถ้าไม่เห็นมีใครมา แกก็จะออกรถไปรับพนักงานคนอื่นๆเลยครับ เพราะต้องแข่งกับเวลาและรถติดตอนเช้าด้วย ในวันนั้น แกออกรับพนักงานตอนตีห้าเหมือนทุกๆวัน แกก็แวะจุดเดิมๆที่เคยรับ แกก็ขับมาถึงศาลาหน้าปากซอย โดยศาลานี้จะมีพนักงานหญิงคนหนึ่งที่แกรู้จัก เพราะทำงานมาหลายปีแล้ว แกจึงจำได้ พนักงานหญิงคนนี้ไม่เคยขาดงานเลยสักวัน แต่วันนี้มาช้า แกก็จอดรอประมาณห้านาที แล้วพอครบห้านาทีแกก็กำลังจะออกรถ แต่ก็เห็นพนักงานหญิงคนนี้เดินมาพอดี แกก็เลยรอก่อน แต่แกก็ได้ถามออกไปว่า ทำไมวันนี้มาช้าจัง นึกว่าจะไม่มาแล้ว ลุงกำลังจะออกรถพอดีเลย แต่พนักงานหญิงคนนี้นั้นกลับไม่ได้ตอบอะไรแกเลย แกจึงขับรถออกมาแล้วก็รับคนงานอื่นๆเรื่อยๆ พอส่งทุกคนที่บริษัทแล้ว แกก็ขับรถออกมาและรอกลับไปรับพนักงานอีกทีตอนเลิกงาน เมื่อแกไปรับพนักงานตอนเลิกงาน แกก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ว่า วันนี้มีรับพนักงานโอทีไหม พนักงานจึงบอกแกว่ามีคนทำโอทีอยู่ แกจึงไปส่งพนักงานรอบเย็นก่อน พอมาถึงศาลาหน้าปากซอย แกก็ได้จอดรถเพราะคิดว่าพนักงานหญิงคนนี้ก็กลับแล้ว มีคนทำโอทีอยู่ แกจึงไปส่งพนักงานรอบเย็นก่อน พอมาถึงศาลาหน้าปากซอยของพนักงานหญิงคนนี้ แกก็เห็นว่าไม่มีพนักงานลงรถ แกจึงคิดว่าสงสัยทำโอที แกก็ได้ขับรถกลับบ้านตามปกติ และรอจนใกล้จะถึงสี่ทุ่ม จึงไปรับพนักงานโอที วันนี้มีคนทำโอทีไม่เยอะเท่าไหร่ มีอยู่แค่ประมาณสิบกว่าคน แกก็ไล่ส่งพนักงานจนมาถึงพนักงานหญิงคนนี้ แกก็จอดที่หน้าปากซอยเพื่อส่งพนักงานหญิงคนนี้ลง แต่ปกติแล้ว พนักงานหญิงคนนี้จะคุยกับแกตอนลงรถตลอด เช่นว่า ขับรถดีๆนะลุง หรือขอบคุณนะคะลุง แต่วันนี้พนักงานหญิงคนนี้เดินลงรถแล้วก็เดินไปในซอยเลย ซึ่งไม่ได้ทักทายแกเหมือนปกติทุกวัน แต่แกก็พยายามไม่คิดอะไร เพราะคิดว่าสงสัยน้องเขาคงไม่สบาย หรือไม่ก็เหนื่อย พอเช้าวันใหม่ แกมารับส่งพนักงานเหมือนปกติเช่นเคย วันนี้แกจอดรอพนักงานหญิงคนนี้ประมาณ ห้าถึงหก นาทีแล้ว ก็เห็นว่าไม่มีวี่แวว สงสัยจะลา แกเลยขับรถออกไปเลย พอมาถึงที่ทำงาน แกก็ส่งคนลงรถจนหมดแล้ว หัวหน้าฝ่ายบุคคลจึงได้เดินมาคุยกับแกว่า ไม่ต้องไปรับน้องพนักงานคนนี้แล้วนะ ลุงแกจึงถามเหตุผลว่า ทำไมถึงไม่ให้ไปรับ เขาลาออกไปแล้วเหรอ แต่คำตอบที่ได้นั้นก็คือ น้องเขาเสียชีวิตแล้วนะลุง พอลุงได้ยินแบบนี้ ลุงก็ตกใจมาก และถามกลับไปว่าที่วันนี้น้องเขาไม่ได้มารอรถ น้องเขาไม่สบายเหรือครับ หรือเกิดอุบัติเหตุ พอลุงพูดแบบนี้ จึงทำให้หัวหน้างานพูดกับลุงว่า น้องเขาเสียตั้งแต่คืนก่อนแล้วนะลุง เมื่อวานก็ไม่ได้มา มือถือโทรติดแต่กลับไม่มีใครรับสาย และมันสองวันแล้ว เลยให้เพื่อนเขาไปดู พอเพื่อนไปดูก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า จึงแจ้งเจ้าของหอพักเอากุญแจสำรองมาเปิด จึงรู้ว่าน้องเขาเสียชีวิตแล้วหลายวัน พอลุงได้ฟังดังนี้ ลุงก็ตกใจจนขวดน้ำในมือลุงหล่นจากมือเลย ลุงจึงตัดสินใจพูดกับหัวหน้างานว่า เมื่อวานผมจอดรอน้องเขา แต่น้องเขามาช้ามาก ผมถามก็ไม่พูดไม่จา และพอทำโอที ผมก็ได้ส่งน้องเขาด้วยเมื่อคืน พอได้ยินแบบนี้ หัวหน้าฝ่ายบุคคลจึงได้เล่าให้ลุงแกฟังว่า มีคนเห็นน้องเขาแวบๆไปมาอยู่แถวแผนกช่วงโอทีกับในห้องน้ำด้วยนะลุง สงสัยน้องยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว จึงมาทำงานตามปกติ ส่วนโอทีนั้นเห็นว่าตอนนับจำนวนอุปกรณ์ให้พนักงาน เจ้าหน้าที่นับได้สิบสามคน เลยเอาอุปกรณ์ที่ทำงานไปสิบสามชุด แต่ลงเวลาทำงานจริงๆแค่สิบสองคนเองนะลุง พอคุยกันไปสักพัก ลุงแกก็ขนลุกขึ้นมาทันทีกับหัวหน้าฝ่ายบุคคล ทั้งคู่จึงได้แยกย้ายกัน ลุงแกหลังจากออกมาจากบริษัทแล้ว ก็ได้ขับรถไปทำบุญให้น้องคนนี้ที่วัด และขอน้ำมนต์หลวงพ่อมาพรมที่รถด้วย สำหรับเหตุการณ์นี้ ลุงแกก็ได้เล่าให้ผมฟังเท่านี้นะครับ วันหลังผมจะหาประสบการณ์หลอนๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้น ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ